ครับ <coughs> เลื่อยตัวนี้รู้สึกว่าตั้งอยู่เฉยๆน้ำมันก็ซึมออกครับผม นี่ครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับน้ำมันโซ่ไหลออกมาครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ ไปรื้อดูครับผม นี่ก็เป็น รุ่น3800นะครับผม ส่วนใหญ่จะซึมตรงนี้ครับผม นี่ครับ ตรงนี้ จุกสีดำนี่ครับผม รุ่นนี้ เป็นเกือบทุกตัวครับ <coughs> ซึมออก บางตัวก็ไม่เป็นแต่ว่านานๆไปก็จะเป็นครับ <laughs> ยังไงก็ไม่พลาดครับผม นี่ครับสาเหตุเรา อาจจะจุกอาจจะหลวมหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลื้อดูนะครับผม นี่ไงครับ เริ่มไหลมาอีกแล้ว นี่ครับ ตัวนี้มันหลวม เราก็ลื้อออกนะครับลื้อมีตัวนี้ ก็ดึงตัวนี้ออก แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ นี่ครับ รุ่น38แล้วก็ถอดยกออกไปเลยครับแล้วก็อย่าลืมถอดคันเร่งด้วยนะครับผมยกออกไปคันเร่งสายน้ำมัน นี่ครับ <coughs> คือผมไม่ได้ถ่ายตอนรื้อครับคือ ผมไม่ได้ขากล้องมาด้วยครับผม วันนี้ก็นอกสถานที่ครับ ที่บ้านปากห้วย นี่ครับ อย่าลืมถอดตัวนี้นะครับสายน้ำมัน แล้วก็นี่ครับ คันเร่งแล้วก็สายน้ำมัน จะมี2สายนะครับคือรุ่นนี้มีแยกครับผม อย่าลืมถอดออกไป นี่ครับผม ก็รื้อออกมาเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ ส่วนใหญ่เลยตัวนี้ รุ่น380ตัวนี้ไอจุกตัวนี้ มันคลายตัวออกมานะครับผม จับมันยัดเข้าไปใหม่แต่ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ยัดเข้าแล้วก็เอาตัวนี้ล็อกไว้ <coughs> ขันให้แน่นๆบางรุ่นจะมีน็อตล็อกครับมันจะสวมเข้าไปเฉยๆแต่รุ่นนี้มีน็อตล็อกมันก็จะดีไปอย่างคือมันจะแน่นกว่าเดิม เดี๋ยวขออนุญาต ไปก่อนนะครับผม นี่ครับผมทำความสะอาดก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปแล้วไม่อยู่ ยังซึมออกเหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับผม นี่จุกตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ซึ่งผมใส่ดูแล้วครับผม นี่นะ ใส่ปิดปุ๊บแล้วเราดึงออกมาเนี่ยมันโยกได้ครับเนี่ยมันโยกได้ มันไม่แน่นครับผม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ครับจุกตรงนี้ นี่ครับผม ใส่ตัวใหม่เข้าไป ไม่มีหลุดแน่นเป๊ะ ก็ประกอบไปได้เลยครับผม นี่